เจ้าสาวมือลงมา ดี พร้อมหนึ่งสองสาม สวยขออีกรูปหนึ่งนะเต็มตัวหนึ่งสองสาม ค้างไว้พร้อมหนึ่งสองสาม เฮ้ยอ่ะให้จังหวะ ได้ได้เลยเจ้าสาวขยับขึ้นจังหวะนะ เอ๊ะปล่อยห้างมาเลยนั่นแหละปล่อย ที่บอกไว้ใช่ปล่อยห้างมาเลย
อืม
เออนั่นแหละโอเคดีเออตามสไตล์เราเลยนั่นแหละดีเออโอเคปลดกระดุมสูทให้ผมหน่อยปล่อยเลย กระดุมกระดุมสูทกระดุมสูทกระดุมสูทเออ โอเคนั่นแหละเออดีมือขอมือโอเอวโอเอวโอเอวอบไหล่ก็ได้อบไหล่อบไหล่นั่นแหละโอเคดี พร้อม ดีหนึ่งสองสาม สวยไปลูกหนึ่งสองสาม ดีเอาวะหนึ่งสองสามหันหน้ายิ้มกันหน่อยรูปหนึ่งมองหน้ากัน ดีหนึ่งสองสาม ไปอีกหนึ่งสองสาม โอเค
เอามือนะ
ไปปล่อยมือลงโอเคควงแขนเจ้าสาวไปเจ้าสาวควงแขนไปนั่นแหละโอเคดีไปบอกเตะขามาอีกนิดนึง เตะขาอ่าโอเคดีปึ๊บ เจ้าสาวยืดตัวมาฮึบ โน้มโน้มมาข้างหน้าลูกนึงเจ้าสาวโน้มมา ดีหนึ่งสองสาม สวยครับหนึ่งสองสาม พี่ว่ามองฝั่งนี้ลูกนึงมองไปเจ้าสาวซบไหล่หน่อย ดีพี่เก๋มาหนึ่งสองสาม สวยไปหนึ่งสองสาม เอาไว้ก่อนนะหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวเจ้าสาวบิดตัวมาฝั่งนี้ หมุนตัวมาหมุนตัวมานั่นแหละได้แล้ว
อื ม
นั่นแหละ ได้แล้วโอเค แค่นี้พอดีสวย เออเป็นตัวครับ ขอพี่ว่าสลับขาไขว่ห้างผมหน่อย นั่นแหละดีโอเค นั่นแหละดี พร้อม หนึ่งสองสาม ค้างไว้หนึ่งสองสาม
ช่วงเช้าอ่ะ
ขอขอจะบ่าวมองฝั่งนี้นะมองไปมองเจ้าสาว
ใช่ปะ
เอ็นไปมองเขาเอ็นไม่หันไปมองเขานั่นแหละดี
ใช่ใช่
หนึ่งสองสาม
ช่วง
สวย
ของแขก
ขออีกรูปหนึ่งนะ ค้างไว้หนึ่งสองสาม
บ่ายวันที่ยี่สิบสี่
โอเค อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่เลย
อ๋อ
ใช่
วันที่เอา
ได้
อ่ะ
เนาะ
อืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะ
เฮ้ยทันทันมาทันน่ารักน่ารักเล่นเล่นกัน ดีสวยขออีก
ได้ ได้ค่ะ
เฮ้ย
ก็คือ ใช่เดี๋ยวส่งรูปไปให้ดู
ดี
เรามีสตรีเอ้ยสตรีอะไรนะแป้งใช่แป้ง
นิดเดียว ยิ้มลงพื้นเลยนะ ยิ้มมองพื้นด้วย สวย โอเคนั่นแหละดีขออีกนิดนึง
มี ไม่แน่ใจว่ามันยังมี
พี่จะบอกเข้ามาหาเจ้าสาวนิดเดียว
หมายถึงว่าใน
อ่ะแล้วมองไปจุดเดียวกันมองที่ลูกเบสบอล
ใน ที่ว่า
สวยนี่นะนี่นะ
เออ
โอเค
อุ้ยดอกไม้หล่น
โอเคไม่เป็นไรเป็นกาว
เอา
อันแรก
โอเค อ่ะรูปแรกนะจับมือเจ้าสาว ขอเป็นมือซ้ายใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องโอเคสวยนั่นแหละ ดีครับอีกมือนึงเจ้าบ่าวล้วงกระเป๋ากางเกงไว้ นั่นแหละนั่นแหละเท่พร้อมหนึ่งสองสาม ดีมากครับหนึ่งสองสาม เชิญหน้ามองเจ้าสาวหน่อยหนึ่งสองสามดีค้างไว้หนึ่งสองสาม
ฮะ
ยกมือเข้ามายกมือเข้ามา หอมทีนึง
ไปซื้อของใช่ไหม
เอาจมูกเข้าไปชนหนึ่งสองสาม สวย ขออีกหนึ่งสองสาม
แป้ง
ดีเจ้าสาวยิ้มเขินมาเขิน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 ไม่ต้องมองเจ้าบ่าว
มันมีอยู่ที่ร้านอยู่ตรงไปนี่
ดี มองกล้องมาก็ได้หนึ่งสองสาม เอ้ยโอเคอ่ะเจ้าบ่าวเดินเข้าหาเจ้าสาวให้หน่อย
ฮะ
เดินเข้าไปตรงๆเลยนะเดินเข้าไปตรงๆนะ
ไม่ว่างไม่ว่างหมายถึงหมายถึงว่าทั้งวันนี้คือไม่ว่าง
นี่นะแบบนี้นะ มือเอามือแตะแก้มเจ้าสาวไว้เจ้าสาวกอดเข้ามา
แล้วว่าประมาณตอนไหน
เข้ามา นั่นแหละดี
เออถ้าว่าง
เออมองกล้องมาที่เลย
โทรมาหาพี่พี่จะได้ซื้อของให้
กอดมือเจ้าบ่าวไว้
เพราะว่าพี่กลับไปคงไม่ทัน
ปล่อยมือ ปล่อยไม้อีกมือนึง โอเคปล่อยลงมานั่นแหละดีสวยมองกันอย่างเดียว นั่นแหละโน้มหาเจ้าสาวหน่อยดีเจ้าสาวไม่ต้องปิดสบายสบาย
แรกๆเลยค่ะ สองพันเก้าร้อย ไทยอาทิตย์หน้า
มองตากันมองตากันสวย ดีขออีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม โน้มหากันหน่อยเอาจมูกชนกันรูปหนึ่ง ดี เจ้าสาวหลับตาไว้หลับตายิ้มไว้ ดีมากหนึ่งสองสาม เย่ อ่ะหมุนตัวมาหาผมหมุนตัวมาทั้งคู่เลย จับมือกันไว้จับมือกันไว้โอเคดี จับมือเจ้าบ่าวไว้ เจ้าสาวเอียงเข้าหาเขา เอียงนั่นแหละเอ้ยใช่เจ้าบ่าวก็ไปหอมเขา นี่แบบนี้แหละโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวเช็คกระโปรงก่อนเช็คกระโปรงก่อน
นั่นเดี๋ยวหนูเอาให้ก็ได้
เฮ้ยจะเอาดอกไม้ขึ้นมานั่นก็ได้ลงมาอีกนิดนึง เอียงเข้าไปหาเจ้าบ่าว เฮ้ยไม่เอียงเอียงเอียงหน้าเข้าไปมองกล้องมา เจ้าสาวมองกล้องมาเจ้าบ่าวหอมไป หนึ่งสองสามอีกมือนึงล้วงกระเป๋าเท่ๆหน่อยพี่ เต็มเต็มมือเลยเต็มมือเลย เข้าไปเลยดีหนึ่งสองสาม สวยเจ้าสาวฟินมาหลับตาฟินฟินมาดีหนึ่งสองขอพี่เจ้าบ่าวแตะนิดเดียวนะไม่ต้องไม่ต้องแตะเยอะ พร้อมหนึ่งสองสาม อีกขอเจ้าสาวฟินกว่านี้อีกฟินอีกอีกหนึ่งอีก สวย โอเคผมให้ใส่แว่นหน่อย นี่
คือได้ถุงกระดาษมาไหม
โอเค
แว่นอีกอันหนึ่ง
เออ และเท่
แว่นอีกอันหนึ่งอะ
เจ้าสาวจะใส่ใช่ไหมดีมือโอบเอวเจ้าสาวมา โอบเข้ามาใช่ โอเคดี พร้อม ขอยิ้มนะหนึ่งสองสาม คอดอกไม้ตั้งขึ้นดีกว่าดอกไม้ตั้งขึ้นมา ดีหมุนหมุนลงมานิดนึงโอเค เอาขึ้นมาอีกนิดนึงดีสวยนั่นแหละพร้อมยิ้มมาหนึ่งสองสามเฮ้ยเท่เท่เท่หนึ่งสองสามเจ้าบ่าวมองกล้องมานะครับหนึ่งสองสามเจ้าสาวหันไปยิ้มให้เขาเจ้าบ่าวหนึ่งสองสามสวยครับว่าหนึ่งสองสาม สักครู่นะหนึ่งสองสาม ขอเจ้าบ่าวอบ อบไหล่เจ้าสาวมานั่นแหละโอเคจับมาดึงเข้าเข้ามาหาประมาณจับตรงนี้จับตรงแขน อ่าดึงเข้ามานั่นแหละโอเค ฟิวเพื่อนหนึ่งสองสาม ดีเอาว่าหนึ่งสองสาม โอเคเจ้าสาวมีแว่นไหม
ไม่ได้
เอาคางเคคางเคคางคางคางโอเคโอเคพร้อมหนึ่งสองสามหลับตายิ้มเลยหลับตายิ้มไหม สวย โอเคอ่ะใส่แว่นเลยใส่แว่นเลยใส่คู่เลย
อันนี้ใช่ไหมใช่ อันที่จะแบบ เยอะไหม
โอเค
พี่วีบอกไว้นี่เนี่ย
อืม
เก๋ๆเลยขยับตัวไหมนิดนึงขยับตัวไหมนิดนึงโอเคนิดเดียวนิดเดียว นะ นี่ขอถ่ายหลังไปนิดถ่ายหลังไปนิดนึงตอนนี้เก้านี่ สวย เอาสากดอกเท่ๆอ่าโอเคจะว่าถอยห่างนิด โอเคดีแค่นั้นพอดีสวย พี่เก๋พร้อมหนึ่งสองสาม ดี ขออีกรูปหนึ่งเจ้าสาววันนี้จับแว่นลงมาโอเคแค่นั้นพอดีสวยเออ ดีพร้อมหนึ่งสองสามเจ้าบ่าวก็นั่งอีกนิดนึงหนึ่งสองสาม ดีค้างไว้หนึ่งสองสาม เจ้าสาวหันบีให้เจ้าบ่าวรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หันหน้ายิ้มกันรูปหนึ่งหนึ่ง
เบื้องหลัง
ยิ้มกัน สักครู่นะขอขอเจ้าบ่าวเอามือเข้าไปอีกนิดนึงตีศอกเข้าไปอีกนิดนึงเอามือตรงลงมือลงกระเป๋าโอเคตีศอกขึ้นมานิดเดียวอ่าแล้วแหละโอเคดี
โมเยอะ
สักครู่นะ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้เข้าไปใกล้ๆเลยเข้าไปใกล้ๆเลยพี่เอาขึ้นตัว ชิดกันอีกนึงชิดกันอีกนึงเจ้าสาวไม่ต้องโน้มให้เจ้าบ่าวโน้มเข้าไปหาจะพี่บ่าวโน้มเข้าไป สักครู่พร้อมหนึ่งสองสามไป
งานเก็บแล้วทีเนี้ย
เออได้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 
ได้ไหม
แต่มาได้คือหลายคน
ได้ได้ได้โอเค
ไม่
โอเค
ได้
โอเค
เต็มหัว
ตายเดี๋ยวมันหนัก
เออ แล้วขอพี่ขออีกช็อตหนึ่งนะ ให้ให้จับมือกันแล้วยิ้มหัวเราะมา ได้
มันยังโป้ยอีกไหม
ฮะ
โป้ยอีกก็
ไปไปไป
เดี๋ยวนะ
อยากให้เจ็บ